เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ส่ง ความหวัง กำลังใจไปให้เธอ ฉันรู้ว่าเธอกำลังท้อแท้ใจ เธออาจสูญเสียทุกอย่างไป แต่อย่าสูญสิ้นความหวัง ฉันหวัง ว่าเธออาจได้ยิน ได้ยินความหวังดี จากคน มีใจ ที่ยัง มีอีกมากมาย เคียงข้างเธอ แม้ อยู่ไกลแต่ใจ ยังส่งถึงกัน แบ่งความทุกข์นั้น มาที่ฉันบ้าง หลับตา พักความเหนื่อยล้า ไว้ข้างหลัง หากชีวิตยัง อยู่หนทางยังมี ฉันหวัง ว่าเธออาจได้ยิน ได้ยินความหวังดี จากคน มีใจ ที่ยัง มีอีกมากมายเคียงข้างเธอ ให้ ความหวังเป็นพลัง ใช้ก้าวเดิน ร่วมเผชิญสู้ปัญหา ให้ความหวัง ยังคง อยู่คู่ศรัทธา ความหวังสักครา จะเป็นจริง ฉันหวัง ว่าเธออาจได้ยิน ได้ยินความหวังดี จากคน มีใจ ที่ยัง มีอีกมากมายเคียงข้างเธอ ฉันหวัง ว่าเธออาจได้ยิน ได้ยินความหวังดี จากคน มีใจ ที่ยัง มีอีกมากมายเคียงข้างเธอ เคียงข้างเธอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมนะคะประจำวันนี้ค่ะกับวันอังคารที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะคะในวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวถึงกรณีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากประเด็นปัญหาอุทกภัยว่าพระองค์ท่านนั้นทรงห่วงใยประชาชนคนไทยมาโดยตลอดพระชนชีพของพระองค์ท่านอยู่แล้วและในช่วงนี้พระองค์ท่านเองก็มีพระสุขภาพไม่แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะก็อาจจะเป็นช่วงที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยเป็นพิเศษเพราะมีน้ำท่วมและประชาชนเป็นล้านคนได้รับความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านก็อยากให้เหตุการณ์เหล่านี้ได้ลดผลกระทบไปโดยเร็วที่สุด ซึ่งทั้งนี้นะคะพระองค์ท่านยังได้พระราชทานแนวพระราชดำริและให้โอกาสให้รัฐบาลได้มีโอกาสเข้าเฝ้าหลายครั้งเป็นสิ่งที่พวกเราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและช่วยกันถวายพระพรให้พระองค์ท่านแข็งแรงโดยเร็วค่ะ และสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในวันนี้นะคะที่บริเวณแยกกำแพงเพชรถนนพหลโยธินก็พบว่าระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นและเข้าท่วมบริเวณหน้าอาคารสำนักงานของตลาดออตอกอเต็มพื้นที่แล้วในขณะที่ตัวตลาดนั้นก็เริ่มมีน้ำเอ่อขึ้นมาจากท่อระบายน้ำซึ่งน้ำนะคะก็อาจจะเข้าท่วมบนพื้นถนนที่อยู่ภายในตัวตลาดในเวลาอันใกล้นี้ค่ะ ในขณะที่คลองบางซื่อบริเวณจุดตัดของถนนพหลโยธินที่จะช่วยระบายน้ำจากถนนวิภาวดีรังสิตล่าสุดนะคะน้ำยังคงเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ริมคลองซึ่งน้ำที่เข้ามาบางจุดนั้นสูงกว่า สิบ เซนติเมตร และนอกจากนี้นะคะก็ยังพบว่าเครื่องสูบน้ำที่ติดตั้งอยู่บริเวณคลองบางซื่อขาออกถนนวิภาวดีรังสิตนั้นได้พังเสียหายลงตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยชาวบ้านที่อยู่ภายในชุมชนริมคลองบางซื่อก็ระบุว่า หลังจากเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ได้พังลงระดับน้ำก็ได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องกว่า สิบ เซนติเมตรและได้ไหลเอ่อท่วมถนนวิภาวดีรังสิตมีความสูงประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรยาวเป็นระยะทางประมาณร้อยเมตรแต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาระดับน้ำได้ลดลงแล้วเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ได้เร่งระบายน้ำกลับสู่คลองบางซื่อในขณะที่สถานการณ์น้ำนะคะบริเวณคลองบางซื่อถนนลาดพร้าวขณะนี้นะคะหัวน้ำอยู่ที่บริเวณซอยลาดพร้าว สี่สิบสาม ค่ะระดับน้ำสูงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรบางจุดนะคะก็สูงถึง ห้าสิบ เซนติเมตรและนอกจากนี้น้ำในคลองบางซื่อก็ยังได้เอ่อเข้ามาบนพื้นผิวถนนทำให้บ้านเรือนที่อาศัยอยู่ใต้สะพานได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากส่วนที่บริเวณถนนรัชดาภิเษกขาเข้านะคะหัวน้ำอยู่ที่ซอยรัชดาภิเษก ยี่สิบ ขาออกอยู่ที่ซอยรัชดาภิเษก สิบเก้า ระดับน้ำนะคะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรก่อนที่จะข้ามสะพานคลองบางซื่อโดยน้ำยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมนะคะบนถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้าหัวน้ำนั้นไหลเอ่อค่ะมาหยุดก่อนถึงแยกท่าพระนะคะหรือว่าช่วงซอยเพชรเกษม สิบหก หน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีวิบูลย์บริหารธุรกิจส่วนฝั่งขาออกมุ่งหน้าพุทธมณฑลระดับน้ำนั้นยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรและพื้นที่น้ำท่วมสูงสุดนะคะก็ยังเป็นช่วงบริเวณหน้าห้างเดอะมอลล์บางแคสูงสุดนะคะถึงประมาณ หนึ่งเมตรครึ่งและนอกจากนี้ค่ะมวลน้ำจากถนนเพชรเกษมนะคะแล้วก็เขตภาษีเจริญนั้นก็ได้ไหลไปทางพื้นที่เขตบางบอนค่ะเข้าท่วมตั้งแต่ตลาดบางบอนนะคะช่วงถนนบางบอนหนึ่งไปจนถึงถนนเอกชัย ห้าสิบหก รถเล็กนั้นไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้แล้วนะคะเนื่องจากระดับน้ำสูงประมาณเกือบเลยเท้าค่ะนะคะเกือบเกือบเลยทางเท้าเนี่ยนะคะหรือว่าประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ส่วนที่บริเวณถนนนวมินทร์นะคะช่วงแยกนวลจันทร์ตัดกับถนนเกษตรนวมินทร์นั้นระดับน้ำเนี่ยนะคะที่ท่วมขังช่องทางการจราจรทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกยังคงมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะและขณะเดียวกันกับสถานการณ์น้ำบริเวณบ้านพักของนายกรัฐมนตรีก็พบว่านะคะน้ำได้เอ่อล้นมาจากท่อระบายน้ำเป็นจำนวนมากค่ะก็ขยายวงนะคะเป็นวงกว้างประมาณ สามสิบ เซนติเมตรแต่ว่าก็ยังไม่ได้เข้าท่วมบริเวณบ้านพักของนายกรัฐมนตรีนะคะในขณะที่มาตรการป้องกันนั้นก็พบว่าภายในรั้วบ้านมีการนำเอากระสอบทรายทำเป็นผนังกั้นน้ำเอาไว้แต่ว่าก็ยังเปิดช่องให้รถนั้นสามารถเข้าออกได้ตามปกติส่วนสถานการณ์โดยรอบนะคะสนามบินสุวรรณภูมิค่ะนาวาอากาศโทสุขพึ่งธรรมรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสายวิศวะก็เปิดเผยว่าปริมาณน้ำโดยรอบนะคะที่เพิ่มขึ้นจากหลายวันที่ผ่านมาสังเกตได้จากคลองลาดกระบังด้านทิศเหนือติดกับสนามบินสุวรรณภูมิที่ระดับน้ำนั้นเพิ่มขึ้นนะคะสองเซนติเมตรมาอยู่ที่หกสิบเก้าเซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางเช่นเดียวกันนะคะ กับคลองลาดกระบังด้านทิศใต้ที่ระดับน้ำได้เพิ่มขึ้น สี่ เซนติเมตรมาอยู่ที่ สี่สิบสาม เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะและนอกจากนี้นะคะประตูระบายน้ำลาดกระบังระดับน้ำก็ยังได้เพิ่มขึ้นอีก สาม เซนติเมตรส่วนที่สถานีระบายน้ำประเวศบุรีรมย์ระดับน้ำได้เพิ่มขึ้น สอง เซนติเมตรแล้วเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามค่ะทางรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็ยังเชื่อนะคะว่าระดับน้ำโดยรอบสนามบินที่เพิ่มขึ้นนั้นอาจจะไม่ส่งผลต่อสนามบินแต่ว่าทางสนามบินก็ไม่ประมาทนะคะมีการเตรียมการในการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดซึ่งอาจจะมีการรายงานระดับน้ำทุกสามชั่วโมง ส่วนสถานการณ์ที่นิคมอุตสาหกรรมบางชันเจ้าหน้าที่ของนิคมได้นำเอาถุงบิ๊กแบ็กนะคะจำนวนทั้งสิ้น สิบแปด ใบค่ะมาวางเป็นแนวคันกั้นน้ำบริเวณปากซอยนิคมบางชันก็เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำบนถนนนะคะหม่อมเจ้าสง่างามสุประดิษฐ์ที่กำลังขยายวงกว้างออกไปได้เพิ่มระดับสูงขึ้นพร้อมกับนะคะเตรียมวางแนวบิ๊กแบ็กบริเวณถนนเสรีไทยตลอดแนวของนิคมอุตสาหกรรมบางชันเพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นจุดอ่อนนะคะที่มีระดับน้ำจากคลองหลอแหลที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นและเอ่อเข้าท่วมถนนเสรีไทยบางจุดส่วนพื้นที่ของโรงงานต่างๆนะคะภายในนิคมอุตสาหกรรมบางชันเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่ายังไม่มีน้ำเอ่อไหลเข้าท่วมโรงงานแต่อย่างใดเพราะว่าได้มีการวางแนวป้องกันเอาไว้อย่างเต็มที่และพร้อมกันนี้ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเอาไว้ทั้งหมด สิบสาม เครื่องโดยรอบโรงงานนะคะจำนวน สิบเอ็ด จุดด้วยกันค่ะ ด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่า รัฐบาลนั้นจะพยายามป้องกันดูแลพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมบางชันอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้ถูกน้ำท่วมแต่ก็คงไม่สามารถที่จะรับรองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะสามารถป้องกันน้ำท่วมได้หรือไม่เพราะไม่มีใครที่จะไปฟื้นธรรมชาติได้และก็ได้สั่งการนะคะให้ทางกองทัพได้เข้าไปช่วยเหลือและขอให้ผู้ประกอบการได้วางมาตรการป้องกันเพื่อเตรียมพร้อมรับมือเอาไว้แล้ว ด้านพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะวันนี้ได้ลงพื้นที่สำรวจนิคมอุตสาหกรรมนะคะที่ยังไม่ได้ถูกน้ำท่วมอีกสองแห่งสุดท้ายก็คือนิคมอุตสาหกรรมบางชันและนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็กล่าวก่อนลงพื้นที่ค่ะว่าตนจะเข้าไปดูว่าทหารจะสามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้างรวมทั้งจะเร่งทำความเข้าใจกับชาวบ้านที่พยายามพังคันกั้นน้ำซึ่งทางนี้ถ้าหากว่าชาวบ้านยังไม่เข้าใจก็อาจต้องใช้หน่วยจิตวิทยาเข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านอย่างไรก็ตามนะคะพลเอกยุทธศักดิ์ยังยืนยันอีกด้วยค่ะว่ากองทัพนั้นได้พยายามป้องกันให้อยู่สำหรับสองนิคมที่เหลือนี้นะคะเพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็จะถือว่าล้มเหลวหมดทุกนิคมอุตสาหกรรมซึ่งในขณะนี้ยังมีเวลาในการแก้ไขปัญหาอยู่ซึ่งก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ก็ถือว่าสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นนะคะท่านผู้ชมคะในขณะนี้นั้นน้ำนั้นก็ขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นทุกขณะแล้วค่ะแต่ว่าช่วงนี้เราจะไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรากลับมาเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมกันต่อค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก